ดังหยาดทิพย์ชโลมสุขทุกแหล่งล่า ดังหยาดฟ้าชโลมใจไทยสมาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ฟ้าประทานเทพสถิตนิมิตไทย พระราชกรณียกิจส่องสว่างกระจ่างทั่ว ทรงล้อมรั้วครอบครัวไทยไฟสมาน ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระชนยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Taste of the World จำกัด ผู้ผลิตรายการบินกินเฮ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright TV โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตรา อร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บิน กิน เฮ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการบินกินเฮค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บมาอยู่ที่อำเภอคลองใหญ่นะคะ ที่จังหวัดตราดค่ะ และตอนนี้นะคะด้านหลังจิ๊บนะคะนั่นก็คือด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ที่เราจะข้ามไปที่จังหวัดกัมพูชานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจิ๊บอยากจะไปที่เกาะกงค่ะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชากัน แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปคนเดียวเนี่ยจิ๊บก็เกรงว่าจะแนะนำคุณผู้ชมได้ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยนัดพี่ไกด์ไว้คนนึงค่ะ ซึ่งพี่คนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยชาวกัมพูชาด้วย พูดไทยชัดมาก แต่เดี๋ยวลองหาก่อน อ้าวมาพอดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาว โอ้โห ยินดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะก็
วันนี้ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ให้พี่สาวพาเที่ยวที่กัมพูชาให้เต็มที่เลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะข้ามแดนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก่อนจะข้ามแดนต้องเตรียมอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเที่ยวประเทศกัมพูชาได้โดยที่ไม่หายห่วงเรื่องความปลอดภัย
โอเค นี่จิ๊บมีมาแล้วเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเที่ยวข้างในได้เลยนะคะ
ก็คือถ้าหากว่ามาแล้วก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเรามีความประสงค์อยากจะเข้าไปที่ประเทศกัมพูชา
ใช่ค่ะ เข้าไป ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็พร้อมกับยื่นพาสปอร์ต
ยื่นพาสปอร์ต
เข้าไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยพอทำเรื่องเข้าไปที่กัมพูชาแล้ว การสแตมป์เข้าประเทศหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ จะสามารถอยู่ในประเทศได้กี่วันหรือยังไงได้บ้างคะ
ค่ะก็จะสแตมป์ต่อครั้งนะคะสแตมป์ที่ด่านตมด่านตมไทยเสร็จก็ไปสแตมป์ตรงด่านตมกัมพูชาก็จะอยู่ได้2อาทิตย์หรือ14วัน
2 อาทิตย์หรือว่า 14 วันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วที่เที่ยวล่ะคะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง
ที่เที่ยว ใช่ค่ะสำหรับจังหวัดเกาะกงนะคะที่เป็นไฮไลท์เลยอย่างวันนี้ที่เราจะไปนะคะ1ก็คือตลาดชุมใน ตัวจังหวัดแล้วก็2นะคะเราไปที่น้ำตกตาไตนะคะแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเกาะกงที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่มาก
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็กลับมาทานอาหารกันอาหารพื้นเมืองของกัมพูชา
โอ้ย
นะคะที่ร้านในจังหวัดเกาะกง
ดีค่ะ ดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปเที่ยวกันเลยค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ
บิน กิน เฮ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ตอนนี้นะคะเราข้ามชายแดนมาแล้วอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเต็มตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
นะตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกงรีสอร์ท
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ส่วนของเกาะกงรีสอร์ทนะคะโรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะภายในโรงแรมก็จะมีนะคะบริเวณในนี้ก็รอบๆก็จะมีทั้งหาดส่วนตัวสระว่ายน้ำนะคะรวมทั้งดิวตี้ฟรีสินค้าปลอดภาษีนะคะ
นะคะ ค่ะ แน่
จะ
ใครที่ชอบช้อปปิ้ง
ใช่ ใช่
มาที่นี่ก็ได้นะคะใกล้บ้านใกล้ๆตรงนี้มีที่ไหนที่ไปเที่ยวได้อีกบ้างคะ
แหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ติดกับส่วนของโรงแรมเกาะกงรีสอร์ทนะคะก็จะมีที่ตัวจังหวัดเกาะกงที่เข้าไปจากนี้ไปประมาณ10กว่ากิโลนะคะแล้วก็ใช่แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดก็จะมีน้ำตกตาไต
โอ้ยใกล้
นะคะที่เป็น
วันนี้เราจะไปกันไหมคะ
วันนี้เราก็ได้ไปด้วยนะคะวันนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวที่น้ำตกตาไต
เมื่อสักครู่นี้จะดูตรงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคือวิวสวยมากด้านนู้นจะเป็นทะเลนะคะด้านล่างก็จะมีสระว่ายน้ำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนกัน
ใช่พักผ่อนรีแลกซ์
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโรงแรมกันค่ะไปค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็มาถึงตลาดที่พี่สาวบอกแล้ว
ใช่ ใช่จ้ะ
ทำไมถึงพาจิ๊บมาที่ตลาดอะคะ
ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูของแปลกนะคะสำหรับที่เมืองไทยไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ดีค่ะงั้นตามเข้าไปเลยค่ะ พี่สาวพาจิ๊บเดินเข้ามาในตลาดแต่ทำไมถึงมีแต่ร้านขายทองเยอะไปหมดตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันเนี่ยคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในตลาดในชุมชนจังหวัดเกาะกงนะคะหรือคนกัมพูชารู้จักกันว่าซาดองตุงหรือตลาดเสาธง
ซาดองตง
นะคะ ใช่ นะคะส่วนที่น้องจิ๊บเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นร้านขายทองแต่ที่เห็นนะไม่ใช่ทองเก๊หรือทองปลอมนะคะที่เห็นอยู่นี่เป็นทองคำแท้ๆเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อจริงเหรอ
ทองคำ 99% นะคะสำหรับทองที่กัมพูชาเขาใช้ขายใช้เป็นเครื่องประดับ
อุ้ยแต่อย่างนี้ทำไม ขายทองในตลาดแบบนี้คือไม่อันตรายอะคะอย่างบางทีถ้าเป็นเมืองไทยใช่ไหมคะเราก็ต้องมีร้านขายทองมีพี่ตำรวจเฝ้าหน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ที่ทำไมถึงขายในตลาดแบบนี้ได้
ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นคนชนบทหรือคนในตัวในจังหวัดนะคะส่วนใหญ่เขาจะนิยมมาซื้อของในตลาดสดมาแล้วได้ครบทุกอย่างกลับไปส่วนใหญ่ถ้ามีร้านทองที่แบบว่าเหมือนเมืองไทยเนี่ยคนจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปซื้อมันดูหรูไปนะคุณจิ๊บทีนี้จะดูแบบนี้แล้วก็จะเป็นไฮไลท์สามารถที่จะซื้อแล้วก็สั่งทำสั่งตัดใส่ไม่พอดีตัดที่นี่เลยที่เห็นมีช่างทำทองอยู่ด้านข้างนะคะ
อ๋อ อ๋อดีอะจริงๆพูดถึงว่ามันก็เหมือนกับสะดวกในการใช้จ่ายใช่ไหมคะอ๋อบางทีก็ใช้ชีวิตแบบพื้นเขาเรียกว่าอะไรพื้นบ้านเนาะแบบปกติธรรมดาจริงๆอะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณ ใช่ ใช่ค่ะก็ยังเห็นอยู่ว่าเป็นแบบนี้เลยเข้ามาเราจะเห็นนะคะเข้ามาในตลาดสดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันต่อก็จะเห็นเป็นแนวเลยนะคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะไปค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่สาว
ใช่ค่ะตอนนี้จิ๊บค่ะเราถึงน้ำตกตาไตแล้วนะคะตัวต้นน้ำจะอยู่ตรงนี้เลย
อุ้ย สวยมากเลยค่ะเห็นบอกว่ามีฉายาด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ลูกค้าชอบให้ฉายาว่าแองเกล่าแห่งเกาะกง
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงบริเวณของน้ำตกตาไตแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามาในช่วงเดือนกรกฎาจนถึงช่วงเดือนสิงหาใช่ไหมคะ
ใช่กันยา
กันยากรกฎาสิงหากันยา3เดือนน้ำก็จะเยอะประมาณนี้แหละ
ใช่น้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
บิน กิน เฮ
บิน กิน เฮ บิน กิน เฮ บิน กิน เฮ บิน กิน เฮ
กะทิแท้100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วย
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ค่ะตอนนี้ค่ะจิ๊บค่ะพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เราเที่ยวกันในตลาดนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเที่ยวแบบธรรมชาติมั่งนะคะเราจะ
ค่ะ อ๋อดีค่ะ
พาน้องจิ๊บไปเที่ยวที่น้ำตกตาไตนะคะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเกาะกงอีกเช่นกันนะคะเป็น
อืม
น้ำตกที่เป็นแหล่งเที่ยวที่ธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราจะล่องเรือกันตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ตรงเนี้ยค่ะคือแม่น้ำอะไรคะ
ค่ะแม่น้ำตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำตาไต นะคะ
แม่น้ำตาไต
ชื่อเดียวกับน้ำตกเลย
อ๋อชื่อเดียวกับน้ำตกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาก็คือจะต้องไปติดต่อตรงไหนยังไงบ้างคะ
ก็คือถ้านักท่องเที่ยวมาเราจะผ่านตัวจังหวัดเกาะกงนะคะแล้วก็จะต้องมาลงเรือนะคะเขาก็จะมีสมาคมนะคะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวก็จะมีเรือบริการตลอดตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเช่าเรือจากตรงนี้แล้วก็ล่องไปเที่ยวที่ตัวน้ำตกได้เลยนะคะระยะทางประมาณ20นาทีล่องไปถึงตัวน้ำตกนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือไป20กลับอีก20
ใช่ค่ะ
นะคะเรือหนึ่งลำเนี่ยสามารถจุนักท่องเที่ยวไปได้ครั้งหนึ่งได้กี่คนคะ
ประมาณ12-13ท่านนะคะก็จะมีชูชีพใช่ค่ะเหมาไปเลยนะคะค่ะ
12 ก็คือเราต้องเหมาไป อ๋อโอเค ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงเรือกันมาแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยน้ำเนี่ยนะคะยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ค่อนข้างมากคือจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ข้างใน
นะคะ ข้างในเป็นไงนะคะ
ก็จะเป็นสองฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆป่านะคะป่าไผ่ด้วยแล้วก็เป็นหมู่บ้านค่ะถ้าจะแยกทางขวามือก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงแต่ถ้าไปด้านซ้ายเราก็จะไปที่น้ำตกกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ ไปที่น้ำตกอ๋องั้นแปลว่าก็คือตอนนี้พอเราลงแม่น้ำมาปุ๊บมันจะเป็นแยกออก
ค่ะ ใช่ เหมือนแยกออกนะคะ
นะคะเดี๋ยวเราจะไปทางน้ำตก
ใช่ค่ะเราจะไปทางซ้ายมือล่องไปซ้ายระยะการล่องเรือเข้าไปประมาณ20นาทีค่ะน้องจิ๊บ
ตาไต 20 นาทีก็ตีเป็นประมาณกี่กิโลคะประมาณ 3 กิโลเท่านั้นเองนะคะ
3 กิโลประมาณ 3 กิโลนะคะประมาณ 3กิโลเท่านั้นเองก็จะล่องถึงตัวน้ำตกเลยนะคะ
ดีมากนะคะตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบได้อยู่ในธรรมชาติจริงๆรู้สึกสดชื่นมากค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วสำหรับต้นแม่น้ำสายเนี้ยค่ะอยู่ที่ไหนคะ
ต้นแม่น้ำจะอยู่ที่ตัวน้ำตกเลยนะคะจะไหลลงมาจาก
อ๋อ ค่ะ
แม่น้ำตาไตเนี่ยแล้วแม่น้ำตาไตจะไปไหลบรรจบอยู่ที่ทะเลนะคะจะไหลลงปากอ่าวเลย
ค่ะ ที่ทะเล อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่สาว
ใช่ค่ะตอนนี้น้องจิ๊บค่ะเราถึงน้ำตกตาไตแล้วนะคะตัวต้นน้ำจะอยู่ตรงนี้เลย
อุ้ย สวยมากเลยค่ะเห็นบอกว่ามีฉายาด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ลูกค้าชอบให้ฉายาว่าแองเกล่าแห่งเกาะกง
อ๋อ
นะคะ <laughs> ก็ลองดูลองชมดูนะคะว่าเหมือนหรือเปล่านะคะ
ค่ะ มาช่วงนี้นี่คือน้ำแรงใช่ไหมคะ
ถ้ามาช่วงนี้น้ำจะเต็มหินทุกซอกทุกมุมเลยนะคะจะน้ำแรงแล้วก็เป็นช่วงที่น้ำสวยที่สุดนะคะ
อืม อ่า
ใช่ค่ะมา
ดีจังเลยช่วงที่สวยที่สุดนี่คือช่วงประมาณเดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ก็จะเป็นเดือนกรกฎาถึงกันยานะคะเป็นช่วงหน้าฝนใช่ค่ะ
เดือนกรกฎาคมถึงกันยา อ๋อสามารถมาได้นะคะคุณผู้ชม
ก็ จะมาเที่ยวได้ตลอดนะคะ ถึงจะเป็นหน้าแล้งก็สามารถเที่ยวได้นะคะ น้ำก็จะมีตลอดปีนะคะ
ความลึกของน้ำตรงนี้ค่ะประมาณกี่เมตร
ประมาณนะคะ ประมาณ 5 เมตร แต่สามารถที่จะลงไปว่ายไปเล่นได้ เพราะว่ามันจะมีหินให้อยู่ข้างล่างให้เราเกาะนะคะ
ให้เราเกาะเนาะ สวยมากเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่สาวนำลงไปเดินเล่นข้างล่างเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเชิญไปเที่ยวตามลัดเลาะตามเขานะคะ เพื่อไปตรงจุดน้ำตกไหลเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงบริเวณของน้ำตกตาไตแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามาในช่วงเดือนกรกฎาจนถึงช่วงเดือนสิงหาใช่ไหมคะ
ใช่กันยา
กันยากรกฎาสิงหากันยา3เดือนน้ำก็จะเยอะประมาณนี้แหละ
ใช่น้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแรง
นะคะ
น้ำจะแรงนะคะ
ก็เลยถ้าหากว่าเราเดินเข้าไปเนี่ยคือจิ๊บมองว่าอาจจะลื่นนิดนึงอาจจะอันตราย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันตรายเนาะ มันเป็นหน้าฝนด้วยนะคะ
นะคะ
อาจจะมีตะไคร่น้ำทำให้ลื่นได้นะคะ ก็เลยแนะ
แต่ถ้าหากว่ามาในช่วงหน้าแล้งที่น้ำน้อยกว่านี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นช่วงตุลานะคะตั้งแต่ตุลาไปจนถึงเมษาก็จะมีน้ำให้เล่นตลอดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเดินทางสะดวกกว่านี้นะคะแต่อาจจะน้ำไม่มากเท่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็บางทีเราอาจจะเดินเข้าไปเองก็ได้นะคะหรือเรือก็เข้าไปจอดได้ใกล้กว่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ใกล้กว่านี้สามารถที่จะเข้าไปจอดเทียบกับน้ำตกได้เลยนะคะ ที่เราเห็น
จริงๆก็มีหลายช่วงเวลาที่เราสามารถมาเที่ยวตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามารถได้เที่ยวได้ตลอดปีนะคะ แค่ว่า บางครั้งมาช่วงที่น้ำเยอะก็จะเป็นแบบที่เราเห็นว่าอาจจะสวยมากกว่าช่วงน้ำน้อยนะคะ แต่น้ำจะมีตลอดปีเลยนะคะ
ค่ะ ดีค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากมานะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะติดต่ออาจจะเป็นติดต่อกับพี่ๆทางไกด์ก็ได้ให้นำทางมาเพราะว่าพี่ๆก็จะรู้ช่องทางมากกว่านะคะที่เราจะมาเองนะคะ
ใช่ค่ะ ให้นำทางมา ค่ะ
นี่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งธรรมชาตินะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะพี่สาวเดี๋ยวจิ๊บขอเวลาแป๊บนึงนะคะเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชมแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ แน่ โอเคค่ะพี่สาว ตอนนี้เราก็เที่ยวกันจุใจแล้ว คราวนี้เราต้องหาอะไรลงท้องกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ถึงเวลา
มีอะไรอร่อยๆแนะนำบ้างไหมคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปทานอาหารนะคะอาหารสไตล์กัมพูชาเนาะมาเที่ยวกัมพูชาแล้วเดี๋ยวเราไปลองลิ้มชิมรสนะคะว่ามีเมนูอะไรแนะนำน้องจิ๊บบ้าง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ทานอาหารของชาวกัมพูชานะคะ ห้ามพลาดเลยกับบินกินเฮค่ะสำหรับเมนูแรกคืออะไรคะพี่ปัญญา อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่ากอโกครับผมสำรองกอโก
เกาะโก
ครับผม
เป็นชื่อภาษากัมพูชานะคะ
เป็น
ค่ะ
จะเรียกว่าซัมลอสลอก็คือต้มนะคะต้มกะ
ชื่อ สำรอง ต้ม
ค่ะ
โกนี่ก็คือเหมือนว่าใส่ผักรวมทุกชนิด
อุ้ยมันข้นมาก
ใช่ค่ะมันจะออกเข้มข้นและบวกกับกลิ่นข้าวคั่วมันจะหอมติดจมูกนะคะ
ใช่ใช่มันจะหอมเก๋ๆกินข้าวทีมื้อละ 150,000ชอบจะชอบกินอะไรแบบนี้ดูหรูหราไฮโซ
เห็นไหมคะ แสน
บินกินเฮ
บิน กิน เฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ บินกินเฮบินกินเฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
บินกินเฮบินกินเฮ ไป
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
เธอกับฉันบินไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะได้กินเฮกันแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปีกไม้นะคะถ้าเป็นชื่อภาษาไทยแต่ถ้าเป็นชื่อกัมพูชานะคะจะเขียนว่าร้านจุมเนียเชอ นะคะเป็นร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดเกาะกงนะคะ
จุ่มเนียเชอร์ โอเค ถ้างั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราบุกเข้ามาถึงในครัวเลยค่ะ แล้วก็เจอพี่ปัญญานะคะ เจ้าของร้านอาหารปีกไม้พอดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปัญญาค่ะ
ครับผม
วันนี้อนุญาตให้จิ๊บเข้ามาดูได้ถึงในครัวเลยโอ้โหต้องบอกว่าสะอาดมากนะคะ แล้วก็ทุกคนทำงานกันอย่างแข็งขันมากเลย บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเกะกะหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรได้เข้ามาดูนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องรบกวนพี่ปัญญาด้วยนะคะ บินกินเฮของเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเกี่ยวกับอาหารของชาวกัมพูชาด้วย แต่เห็นเมื่อบอกว่าเป็นร้านอาหารที่เป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชาใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็จะเป็นอาหารประเภทแนวไหนคะ
ส่วนมากจะอาหารไทย
เป็นอาหารไทย
ครับผมแล้วก็อาหารกัมพูชาด้วยครับมีหลายอย่าง
อ๋อโอเคดีเลยค่ะ
ครับผม
ถ้างั้นแอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าพี่ปัญญาเองเป็นชาวไทยหรือว่าเป็นชาวกัมพูชาคะ
ชาวกัมพูชาครับผม
เป็นชาวกัมพูชาแล้วทำไมถึงเลือกเปิดร้านอาหารที่เป็นแนวที่มีอาหารไทยด้วยคะ
ครับ พอดี มันติดชายแดนด้วยครับ
อืมมี
แล้วก็เมื่อก่อนก็ คนไทยเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับผม
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเพื่อที่จะได้แบบอาหารจะได้ถูกปากชาวไทยด้วย และเผื่อใครที่อยากทานอาหารกัมพูชาก็สามารถทานได้ที่ร้านนี้เลย
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจิ๊บออกไปรออาหารข้างนอกนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปเที่ยวที่เกาะกงกันมาแล้วนะคะ คราวนี้เรากลับมาที่ ตรงนี้บ้างดีกว่า เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านปีกไม้นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนพี่สาว
ได้ค่ะ
ช่วย
เป็นล่ามให้นะคะ
เป็นล่ามให้นิดนึง เพราะว่าจริงๆพี่ปัญญาก็สามารถพูดไทยได้บ้างนะคะฟังไทยพูดไทยได้บ้างรู้เรื่องแต่ว่าบางคำยากๆอาจจะใช้เวลานิดนึงโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ใช่ค่ะอาจจะยังใช่ ฟังไม่ออก
สำหรับร้านนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับชายแดนเลยเนาะ
ใช่ค่ะห่างจากชายแดนประมาณ10กว่ากิโลเท่านั้นเอง
ก็ใกล้ๆนะคะแล้วก็คือร้านนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวมา เยอะมาก
เยอะนะคะ
นะคะ มาทั้งทานอาหารแล้วก็มาพักด้วย
พักด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ เรามาพูดถึงเมนูอาหารกันดีกว่าค่ะพี่ปัญญาค่ะสำหรับเมนูเด็ดของร้าน ที่นำมาวางไว้ นี่อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ยังมีเมนูเด็ดอื่นๆอีกเราเอามาแค่นี้พอเดี๋ยวทาน
ใช่ <laughs>
ครับผม
ไม่หมด <laughs> ใช่ค่ะสำหรับเมนูแรกคืออะไรคะพี่ปัญญาอันนี้
วันนี้ <laughs> ซอฟๆนะคะกับคุณจิ๊บ
อันนี้เขาเรียกว่ากอโกครับผมสำรองกอโก
เกาะโก
ครับผม
เป็นชื่อภาษากัมพูชานะคะ
เป็น
ค่ะ
จะเรียกว่าซัมลอสลอก็คือต้มนะคะต้มกะ
ชื่อ สำรอง ต้มครับ
ค่ะ
โกนี่ก็คือเหมือนว่าใส่ผักรวมทุกชนิดแต่ที่สำคัญกับข้าวตัวนี้เราจะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะเพื่อจะได้กลิ่นข้าวคั่วนะคะ
อืม อ้าวเหรอคะ เอ๊ะ อันนี้คล้ายๆกับอาหารไทยไหมคะ
คล้ายๆ อาหารไทยคล้ายๆแกงเลียงแต่เมืองไทยจะไม่ได้ใส่ข้าวคั่วแต่นี่จะใส่เครื่องเยอะกว่านะคะ
อ๋อ นี่คุณผู้ชมคือเครื่องเยอะมากจริงจะตักลงไปเนี่ยไม่เจอแต่เครื่องทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่คล้ายๆแกงเลียงเมืองไทยนะคะแต่เราจะใส่ข้าวคั่วเดี๋ยวน้องจิ๊บลองชิม
เดี๋ยวขออนุญาต ชิมนิดนึงแน่ อันนี้เป็นปลาหรือว่าเป็นหมูหรือยังไงคะ
มีปลาด้วยมีหมูด้วยครับ
นี่
ผสมกันนะคะมีทั้งเนื้อ
อ๋อเป็นปลา
ผสมกัน
ปลาแล้วก็หมู
กับหมูผสมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ ลองชิมดูนะคะ เป็นแกงเลียงที่ใส่ข้าวคั่ว
ใช่ค่ะ
อุ้ยมันข้นมาก
ใช่ค่ะมันจะออกเข้มข้นและบวกกับกลิ่นข้าวคั่วมันจะหอมติดจมูกใช่ค่ะ
ใช่ๆมันจะหอม แล้วก็มีเครื่องแกงนิดหน่อย คืออย่างบางคนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบกลิ่นเครื่องแกงเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยน่าจะโอเค
ใช่ค่ะ จะดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีความเข้มของ เครื่องมีเครื่องแกง เครื่องต่างๆ แล้วก็มีข้าวคั่วเข้ามาด้วยนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันได้ อีกบรรยากาศหนึ่ง
อีกใช่อีกรสชาติหนึ่งนะคะ
ทีนี้มาชิมเนื้อปลากัน อันนี้เนื้อปลาอะไรคะพี่ปัญญา
ปลากระพงครับ
เนื้อปลากระพงนะคะ
ครับผม
ไปเอาวัตถุดิบมาจากไหนคะ
อันนี้เราซื้อจาก ตลาดนะอยู่เขา จับที่นี่ครับ
เขาจะชาวประมงจะหาที่ในจังหวัดเนี่ยแหละแล้วไปขายตลาดเราก็จะพี่ปัญญาเขาจะมีร้านประจำก็จะไปซื้อที่ร้านประจำก็จะได้ปลาสด
ที่เกาะกงเลยครับผม
ใช่
ครับผม
สดมากค่ะอันนี้คือพอทานเข้าไปแล้วรู้สึกเลยว่าอร่อยจริงๆอ่ะขออีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะก่อนไปเมนูต่อไป
ค่ะ
<laughs> อืม เมนูต่อไปคืออะไรคะอันนี้
อันนี้ปูดำผัดผงกะหรี่นะครับ
ปูดำผัดผงกะหรี่อันนี้จะรสชาติเหมือนของไทยไหมคะ
ใช่ค่ะแต่จะ
เหมือนครับ
ลองชิมดี
เป็น
ผม
กว่า
ปูในพื้นที่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูว่าเนื้อปูกับ ตัวผงกะหรี่นี่ที่ร้านเขาปรุงเองเลยนะคะ
ค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบสดๆอีกเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะจากที่นี่เลย
ลองชิมดูนะคะ อืม อร่อยมาก
ค่ะ
จริงๆถ้าคนที่มาเที่ยวที่ต่างประเทศแล้วเป็นคนไทยแล้วห่วงว่า
ค่ะ เรื่องอาหาร
กลัวทานอาหารต่างชาติไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ไม่ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่โอเคไว้ใจได้แหละ
ใช่ค่ะแต่รสชาติ
ใครที่ติดอาหารที่บ้านอะเนาะก็สามารถมาทานได้นะคะรสชาติอร่อยไม่แพ้กัน
นะคะ
นะคะแล้วอันต่อไปคือ
ตัวนี้เลยนะคะ
เมนูต่อไปอันนี้ค่ะ
ปลาทอดสามรสครับผม
ปลาทอดสามรสเป็นปลาอะไรคะ
ปลากระพงครับ
เป็นปลากระพงนะคะแล้วส่วนอันนู้นคือ
เขาเรียกปลาหลอกละครับ
ลกละเนื้อวัว
เนื้อวัว
ลกลักเนื้อวัวคือเป็นการผัดเหรอคะหรือว่ายังไง
นะคะ ใช่ค่ะ เป็นการผัดกับพริกไทย
ผัด ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยใส่พริกไทย
อ๋อ
นะคะ
โอ้โหแบบนี้ครบเลยนะคะใครที่ชอบทานอาหารนะมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะได้บรรยากาศนะคะแล้วก็ยังได้ทานอาหารทั้งของไทยเองแล้วก็ของกัมพูชาด้วยนะคะแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะต้องให้พี่ปัญญาฝากหน่อยแล้วแหละว่าร้านอยู่ที่ไหนหรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวแล้วอยากจะสอบถามจองที่พักหรือว่าจองโต๊ะอาหารเนี้ยค่ะสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ถ้าท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดเกาะกงนะคะแล้วก็อยากแวะมาชิมอาหารรสชาติที่เราเสนอไปนี้ก็สามารถจะมาที่ร้านปีกไม้ได้เลยนะคะก็ติดต่อเบอร์โทรหรืออยากจะจองโต๊ะได้นะคะเบอร์โทร
016943112
โอ้โหวันนี้เมนูอัดแน่นมากๆถามเรื่องราคากันบ้างดีกว่าค่ะอยากจะทราบว่าราคาสมมุติถ้าหากว่าจิ๊บมากันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยประมาณสัก4-5คนอย่างเงี้ยค่ะแล้วสั่งเมนูประมาณนี้เลยจะตกอยู่ที่โต๊ะละประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ
โต๊ะประมาณ1,100ถึง1,500ครับผม
สำหรับใช่ค่ะ
1,000-1,500 บาท
สำหรับ
ใช่ค่ะ
7-8คนครับ
โอ้โห7-8คนไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเงินเรียวเป็นเงินของกัมพูชาเองวิธีคิดเงินคิดยังไงคะพี่สาว
เงินเรียว ก็คืออย่างที่แจ้งไว้นะคะสกุลเงินเรียวก็1บาทนะคะเท่ากับ100เรียวถ้าอย่างสมมุติพี่ปัญญาแจ้งว่า1,500ก็จะประมาณ150,000เรียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เก๋ๆกินข้าวทีมื้อละ 150,000ชอบจะชอบกินอะไรแบบนี้ดูหรูหราไฮโซ
<laughs> เก๋ไหมคะ แสน
โอเคค่ะแล้วถ้าหากว่าอยากจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมเอกสารอะไรบ้างไหมคะพี่สาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะการที่จะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเกาะกงนะคะประเทศกัมพูชาก็อย่างที่จะบอกว่านักท่องเที่ยวหนึ่งจะต้องมีเอกสารการเดินทางก็คือพาสปอร์ตนะคะเพื่อจะสแตมป์นะคะทั้งด่านตมกัมพูชาและก็ด่านตมไทยนะคะแล้วก็เดินทางเข้ามานะคะจะสแตมป์ได้2อาทิตย์นะคะ14วันก็สามารถเที่ยวทั่วในจังหวัดเกาะกงหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ปัญญานะคะ
สวัสดีครับ
ที่อุตส่าห์พาจิ๊บเที่ยวแล้วก็ยังให้จิ๊บกินอาหารดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วว่าคราวหน้าติดตามชมอีกแล้วกันค่ะ ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทานค่ะ
เธอกับฉันบินไปด้วยกัน บินกินเฮ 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 บินกินเฮ